สาบายดีสาบายดีตอนห้าทุ่มสาบายดีเดอ้อหมดทุกคนห้าก็มาแต่ขายเครื่องคุณเจ้าห้าก็ขึ้นมาแต่บึงพอดีอนนะ่ะน้องทรายเด็กน้อยมาแต่บ้านก็นเลยากัดน,น่งหินโดนเติบมาออมเพื่อละกะหิ้วเขาพอค่อยอุ่นนะนะก๋วยเตียยเต๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็าซื้อแต่มือเศร้านี่สองถุงเนือถทุงหนึ่งเลยแล้ววัีไปกินก็เลยเอามากินตอนเย็น เวลานี่ก็ประมาณห้าทุ่มจุงดาวพวก็วักำลังปุ่มจตรีปุ่มก็เอาหายแต่เศร้าคนละใครจะว่าอากาศมันเย็นมันบอบอูดเขาเปียกโมเมนต์มีแต่เขาเปียกได้ใส่ไว้ๆนั่นอีหอนบอกลูกซีมันึ่นดอก,กคนละรัวขาบอสซีซีมน้นไหมนหนึ่งก้อนน้น,น มาพบกับช่องคลิปน้อยตอนหาทุ่มนะคุเจ้าเนาะเกือบเทียนคืนมาหล้วก็พักกันพ้นเครื่องเนียนมักเพลทมักพายประเด็กแป้งนัวกับใส่ตุยอบตุยเย็นเนียนเนี่ยมันโบดด้มื้อนี่นนก็เป็นวันทีดมืออ่อวันจันเพื่อเอาเศษขายอีกหมแล้วซุกซีมาหมแล้วซุกหนาเสาทิีหนาหมดละ นกแซบแซบอยู่บึกเนี่ยอากาศหนาวหนาวลมกระลมมาเ <ลม S 2> <ม>ือนผัดบวมีลมแบบนี้เอาเป๊ะคอยว่าสางเป็นกบัอบอติเพราะว่าอยู่พุ่นมันโล่งเด้แล้วก็มีน้ำน้ำบึงแคมบึงเดี๋ยวมันกันหนาวมีลมเือนข่อยกระลมคือก็แต่ว่าบวมมีลมมาคอนเงอนผัดเงียบจิบเลยลมในหนึ่งกระบอมีสางเป็นพี่น้อง มาเด้อมากินกว๋วยเตี๋ยวตอนห้าทุบน้ำกันอะซีมไปซีม,มาแสบแล้วมันซีมไปซีมาเพราะว่าแสบปวดแสบอแล้วถ่ายกับผัวพง,ง,งกับปฟนแฟนกันนี่ต้องมามาเด้อมาเด้อใครอยากเด้อโปรทีนอนนอนเด้อนะ้องโปรตีเห็ดเบียกกลางคืน ซีมยังดูไหนหนึ่งซิมบาหลายท่านเจ้าซิมไหนหนึ่งจะอินแบบโบกินกจะอินแบบสิกินแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ก็เหลือ,อทุงนึงแกงหน่อไม้ก็เหลือมาแต่เบิ้งทุงหนึ่งแกงหน่อไม้เดียเด๋ยวหกทุ่<อ>งแต่ขายสามทุ่งสี่ป่ะเออแต่ขายสี่ทุงแล้วก็ะทุงหนึ่งแก แกะซูเด็กน้อยกินแล้วก็เลยอีกทงหนึ่งบัดซีแกะกินบัดเข่าโบมีเขา่ากัำมืดพอเขา่าก็เลยว่ายาซาบุูนก็ยาวะ,ะงางกินนอนมากินไปนอนหลับแต่จริงนะคยกินไข่ลูกแล้วเมื่อกีอ้ไงลูกหนึ่งอิ่มละถึเจะสมนัุนหวาน,วานเผ็ดๆจา,านบ่นนนสม สมแหงเลยสะน้ำตาลจางสะน้ำปลาเองกรเปียกแต่ซาวดิบุกซื้อกาเปียกสองถุงอุ้ยไปกินเลย่อยกับกินแกงหน่ใหม่ตอนสวยกันบริษัทายคลิปคุณเจ้าเบิง่งเริ่มคะา้องค้นโบรายประได้ิิดนี่ ก็ได้คขายอยู่จรงเลยพอได้ซื้อขนมพอได้จ่ายของเฮียนพอได้ซื้อนำน้ำมันรถดใส่หลดๆๆไปส่งลูกไปของเฮียนคนก็มาขายหลายเลยเกือบสิบพันห่อนเนาะนห่อนแล้วห่อนละสิบนันหนึ่งเจ้าสิบกว่าเลยอ่ะแต่ก็ส่งไปมันมัน ลูกค้าเกาลูกค้าไม่คนเคยกินห่านใดเขาก็กินห่านเกา่าแก้วเอลีลอกก็บิยางก็ตำมีได้ตำห่านใดแซบกับมันห่านนั่นแหละคือห่านก่อนนี่ก็โอเคอยู่ตำหลายคนย่องอยู่ก่บแซวอ้ม่เศร้านี่ ทงหนึ่งไก่ทงหนึ่งหมูหมูต้มรวมกันสองมือสาวถิไปเห็นอยู่เงินเงินทั้ขึ้นทั้งกำไรเับสามหล่นปลายอ่อนๆเมื่อนี้ก็ได้อยู่ สองหลันไปสองหลันไปกับมุนเนาะสม้อหมดขายวันศุกร์เอาเงินวันศุกร์ไปซื้อวันเสาร์ขายวันเสาร์เอาเงินวันเสาร์ไปขายวันอาทิตขายวันอาทิตเอาเงินไปซื้อวันศุกร์อีกแบบทิดต,ต่อทิดว่าทัไนจะไปมุนไปเรื่อยหย,ยาบมะพอได้กิน จะพากันกินยังไรเนาะเหียสะเลยกินกันนะขอเป็นจอมมัดแจกนะหา,าหมูมากระดดกหมู ตาอมบีบอได้ขายจะแก้วกอบซิบุระกันบ่ซอบ้าแล้วรวมมันมจัดหนึ่งบ่สูตรไฮเบแกันนั่งเวลางซามอบีมันสูบยาเอีก มอนี้ทิตนี่ฮะคนแบบผู้ดีงามคนแบบบริเหยกันหลายมันบุิเดนะมันคืม้มนคือฝนที่ตกแหละอากาศจะเย็นย็นห่านกันหลายจะก้าซื้อหานได้ ค่าค่าสะทานทีก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นรวมไปเลยเลยใส่คตตอนแกะไปเอาหมอลวกเนาะเนาะแ,แกะอะไรก็จะเจอเจนปาปารวเ้ เสนสาวครับใส่ไฟดีก่นเสนหนึ่งใหฟต่อเสนหนึงแเนเนื้อหากันหมดเื้นหนึงกแลอือเาสาไฟบมากดียวกันใส่พอดียวได้ใส่แต่สาวนั่นแหละนอกแต่สาวนั่นละไฟติต่อออกมาแต่เนาหารกันหมด แล้วมันอามีสิชอบมันมิ้งาเพนานัดกกลงเลยเฮาเสีคนรใสปามึงมินมาะแล้วใส่ลวงนั้นหัวีเด้อ

่่ินกฝา,ากกดไลค์กดคอมเมนต์สองถิ่นน้อยลอยลีลาเนี่ยเด้อนอนหลับฝันดีลาติสวัสดีเจ้า,ก,าก่ดกระสีไปหาอาบน้ำนนบ้านนายแล้วกระสีนอนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่นอ้องสำหรับคลิปนี้รับไปก่อนเด้อนอนหลับฝันดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย